สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เรากำลังจะมาปอกมะม่วงใส่ตู้เย็นไว้ใส่กล่อง ไว้ในตู้เย็นนะทุกคน อันนี้คือ เราซื้อมาในราคาเขาขายเป็นถุงนะ เขาก็อาจจะคัดมาแล้วว่าลูกมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่มันกินได้นะทุกคน สี่ลูกสิบบาทนะทุกคน นี่ ก็คือจะบอกว่าราคาน่ารักมากทุกคน เราจะปอกใส่กล่องไว้ในตู้เย็นนะทุกคน กินเย็นๆนะอร่อย หวานๆอร่อยนี่ เราจะปอกใส่กล่องไว้นะ ราคาน่ารักมากเลยทุกคน มะม่วงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้คือ นี่คือสองลูกนะทุกคน คือจะบอกว่าเยอะมาก ส่วนอันนั้นไม่ใช่นะอันเก่า นี่ค่ะทุกคน สองลูกที่สุกๆอะค่ะ อันนี้ยังเหลือสองลูกนะทุกคน อันนี้ก็ยังเขียวๆอยู่ แต่ก็น่าจะสุกแล้วล่ะทุกคน สีสันน่าทานมากทุกคน จะเอาปอกเข้าตู้เย็นไว้นะทุกคน หวานๆเย็นๆนะ อร่อยมากค่ะ เสียดายวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวมูนอีกแล้วค่ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวมูนคืออร่อยมากค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้มะม่วงราคาน่ารักมากทุกคน มะม่วงน้ำดอกไม้สวยๆนะทุกคน โลละห้าสิบบาท เราจะเอาเข้าตู้เย็นกันทุกคน กินเย็นๆจะได้อร่อย หวานๆเย็นๆชื่นใจค่ะทุกคน มากินด้วยกันค่ะทุกคน ส่วนอันนี้จะเอาเข้าไว้ตู้เย็นก่อนนะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงที่เราปอกไว้นะ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ กอย อันนี้มีมะพร้าวขูดมาให้ด้วยนะทุกคน เราจะมากินกับมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้มะม่วงราคาน่ารักมากค่ะ ก็เลยได้กินเกือบทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานมาก อันนี้คือถุงละยี่สิบบาทนะทุกคน ก็คือแบ่งชิมไปแล้วนะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ก็เลยเอามากินกับมะม่วงนะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ